สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูง่ายๆทำทานที่บ้านนะคะ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลค่ะ ทำยังไงให้อร่อยหอมนะคะ คุณหมีก็เป็นคนชอบทานถั่วเขียวนะคะ และยิ่งอากาศแบบนี้นะคะ เย็นๆ ถ้าได้ถั่วเขียวร้อนๆสักถ้วยหนึ่งนะคะ เติมขิงลงไปหน่อยนะคะ ก็ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นขึ้นนะคะ คุณหมีก็จะเลือกนำถั่วเขียวนะคะ ไปคั่วก่อนค่ะ ถั่วเขียวนั้นนะคะ คุณหมีเคยต้มโดยที่ไม่ผ่านการคั่วนะคะ รสชาติความอร่อยจะต่างกันเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าเรารับประทานร้านที่อร่อยๆ แล้วก็ถามเขานิดนึง ปรากฏว่าถั่วเขียวเนี่ยจะต้มนะคะ ให้เอาลงไปคั่วก่อนค่ะ คั่วให้ตัวถั่วเขียวเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าคุณหมีเคยทำเป็นขนมจีนน้ำพริกนะคะ หมีก็จะใช้ถั่วเขียวเนี่ยลงไปคั่วก่อน นั้นรสชาติของน้ำพริกก็จะหอมตัวถั่วเขียวขึ้นมานะคะ การที่ถั่วเขียวมันไม่ใช่เหม็นเขียวนะคะ มันจะหอมแล้วมันจะอร่อยค่ะ เวลาเราเอาไปต้มนะคะ คุณแม่บ้านก็ลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ แล้วเราจะทำในไหนเพื่อให้เราสะดวกไม่ต้องมากังวลเรื่องแก๊สนะคะ คุณหมีก็นิยมทำในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ ต้มน้ำเดือดในหม้อหุงข้าวนะคะ นำถั่วเขียวที่เราคั่วแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้มลงไปในหม้อหุงข้าวค่ะ เติมน้ำให้เกินๆไว้นะคะ อย่าเติมน้ำพอดีพอดีเดี๋ยวมันแห้ง ถั่วเขียวยังไม่ทันจะสุก ก็จะไหม้ซะก่อนนะคะ ให้คุณแม่บ้านต้มจนถั่วเขียวเขาเปื่อยให้เราเห็นก่อนนะคะ จึงเติมน้ำตาลค่ะ ถ้าคุณแม่บ้านเติมไปตอนที่ถั่วเขียวยังไม่สุกมันจะรัดค่ะ ถั่วเขียวก็จะไม่นิ่มเลยค่ะ คุณแม่บ้านก็ลองทำรับประทานดูนะคะ และช่วงอากาศที่เย็นๆหรือหนาวแบบนี้นะคะ ถ้าได้ถั่วเขียวร้อนๆสักถ้วยหนึ่ง ถ้าทุบด้วยขิงแก่ลงไปหน่อยหนึ่ง เติมน้ำตาลทรายแดงรับรอง คุณแม่บ้านจะรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันทีค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าคุณแม่บ้านชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ค่ะ สูตรนี้คุณหมีก็นำถั่วเขียวนะคะ มาเป็นอาหารเช้าผสมกับตัวกาแฟ รับประทานลองดูก็อร่อยอีกไปอีกแบบนึงนะคะ ถ้าท่านชอบก็ลอง นำกลับไปรับประทานดูค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ